ตอนใหญ่ๆเลย ต้มเปื่อยๆ อันนี้ใส่กับฮ้อนๆเลย เปื่อยดีขนาดครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนครับ มาพบกับตามดพากินพาเที่ยวครับ นี่ครับ มื้อนี้ได้บักบวบ ต้นหอม พริก แล้วก็ผักอีตู่ครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาแกงใส่กับเครื่องในครับ เครื่องในวัว เพี้ยครับ มีเลือดจักหน่อย ไป เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บๆส่ำใด ไปเลยครับ ไป ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับตามดพากินพาเที่ยวครับ นี่ครับ มื้อนี้ได้บักบวบ ต้นหอม พริก แล้วก็ผักอีตู่ครับ เสียวมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ นี่ครับ เสียวมาแกงใส่กับเครื่องในครับ เครื่องในวัว เพี้ยครับ มีเลือดจักหน่อย นี่ไป เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บๆส่ำใด ไปเลยครับ ไป
ครับ อันดับแรก ตำพริกนะครับ บ่ต้องเอาแหลกหลายครับ เอาพอประมาณ พอประมาณ พอประมาณ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะ นี่เอาส่ำนี้ก็พอครับ
ครับ ตอนนี้เขาก็ต้มก่อนนะครับ ต้มให้เปื่อยๆ ก่อน ปลาแน่หน่อย ขาดบ่ได้ครับ นี่ ชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ครับ คำใหญ่ๆ โตๆ ซดคำใหญ่ๆ โลดนี่ครับ ซดน้ำครับ ถ้าจะให้ดีก็ใส่รสดีไปหน่อยนึง อันนี้ผักเขาเตรียมไว้นะครับเนี่ย บวบ หลังจากได้ที่แล้วนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับเนาะ หอมบ่ครับคันผู้ใดอยากให้เนื้อ ให้น้ำมันอันนี้จักหน่อยก็ เอาคลุกคลิกก็ได้ครับแต่ว่าผมมักสดน้ำ ผมต้อง แบบนี้ ว้าสุดยอด ตอนสุดท้ายครับ ผักอีตูเนี่ยผักอีตูใส่ไปเลยนี่ เพิ่มความหอมครับ ดับไฟ เป็นว่าเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยครับ แกงเครื่องใน วัวนี่ครับใส่บวบ ผักอีตูต้นหอม ตอนยังไงเลย ต้มไปเปื่อย อันนี้ใส่ กับฮ้อนๆเลย เปื่อยดีขนาดครับ บวบหวานหวานครับ บวบอ่อน ขอโทษขออภัยหลายๆ ฮ้อน ตอนนี้ไง บวบหวานๆครับ แซ่บครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผมว่าแซ่บ ใส่ผักอีตู่หอม แกงใส่กับบวบ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำแจ่ว พริกสดนะครับ ข้าวเหนียวเนาะ โอ้ คัก คลิปหน้ามีหยังดีๆ รอถ้าเบิ่งต่อไปครับ คลิปนี้ก็แซ่บครับ โอ้ คักๆ เยี่ยม